ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเช้าวันอาทิตย์เนาะ ตอนนี้ไม่เช้าแล้วนะ เกือบจะเที่ยงแล้วทุกคน 11 โมงแล้วนะคะ วันนี้ก็อากาศสดใสนะคะ เมื่อวานฝนตก ฝนตกค่ะ เนี่ย ฝนตก อากาศก็จะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะทุกคน ต้นไม้สดชื่นบรรยากาศนะคะ น้ำไม่ท่วมแล้วค่ะทุกคนน้ำเนี่ย ที่ขังเมื่อวานน่ะ หายหมดแล้วค่ะ ถนนหนทางก็ยังมีหลุมมีบ่ออยู่นะคะ นี่บรรยากาศข้างหน้า บรรยากาศหน้าโรงเรียนนะคะ หญ้าสนามโรงเรียนนะคะ เขียวขจีค่ะ เขียวมาก นะคะทุกคน